สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับ กลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรแล้วนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่นอกสถานที่นะครับอยู่นอกสถานที่กันหน่อย หลังจากที่แบบอยู่แต่ในห้องนะครับวันนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพนะกรุงเทพนะเวลาก็ประมาณ อ่าสิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับก็คือขึ้นรถนะครับจาก ต่างจังหวัดนะครับเพื่อมาที่กรุงเทพนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยภารกิจของเราเนี่ยนะครับก็เอ่อผมเตรียมไว้แล้วภารกิจของเราในวันนี้ก็คือนี่เลยนะครับ มองเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปแลกของรางวัลนะครับตามตู้กดรางวัลที่อ่าเขาประจำจุดเอาไว้นะครับที่ บี ที เอส นะครับวันนี้ จะไปก็น่าจะเป็นทางฝั่งของพญาไทก่อนนะครับแล้วก็สนามกีฬานะครับแล้วก็สุรศักดิ์เดี๋ยวลองไปสองสามที่นี้ดูนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ใน อ่าสวนจตุจักรนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ อะไรนะใกล้ๆกับ บี ที เอส หมอชิดนั่นเองนะครับตรงนู้นก็คือเป็นอ่าเป็น บี ที เอส เนาะนะครับถ้าใครเคยเข้ากรุงเทพมานะครับก็ก็จะจำได้นะครับว่าตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส ซึ่งผมจะขึ้นจากที่เนี่ยนะครับผมเนาะขึ้นจากที่เนี่ยเพื่อไปสถานีต่อไปก็คือพญาไทนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปแลกของรางวัลนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับที่แบบพญาไทก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าของรางวัลมันแบบ หมดอะไรเงี้ยนะครับผมถึงจะไปตู้ต่อไปนะครับไปสถานีต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคคือวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนฮะแล้วคนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากคือนักท่องเที่ยวเยอะมากจริงครับวันหยุด นะครับผมเนาะอันนี้คือผมแบบหาที่ที่แบบไม่มีคนนะครับแต่ถ้าแบบถ้ามองออกไปข้างนอกทางฝั่งของแบบทางเดินตรงถนนอะไรเงี้ยจะเห็นได้ว่าแบบ เอ่อคนเยอะมากจริงครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะเดินทางไปยังไงต่อครับผม เอาละทุกคนหลังจากที่เราเดินทางมาพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีของพญาไทเนาะแล้วก็เจอตู้แล้วนี่เว้ย ครบรอบ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับแจกของตามนี้เลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เอาอ่า คิว อาร์ code มาด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแลกของรางวัลกันนั่นเองนะครับผมนะไม่รู้ว่าในตู้นี้นะครับจะมีของครบไหมนะครับผมนะอ่ะเขาบอกว่าให้เรากดเพื่อรับของรางวัลใช่ไหมกดกดกด กด กดยังไงอ่ะอ่าโอเค แล้วก็ให้สแกน คิว อาร์ code โอเคสแกน คิว อาร์ code ขอเปิด คิว อาร์ code แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ ครับเฮ้ยประมวลผล ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรม เฮ้ย ของอยู่ที่ใด อ่าโอเคขอขอเปลี่ยนมือถือกล้องแป๊บ โอเคเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมโหลดมาหลายอันจังเลย เดี๋ยวนะ โอเคอ่ะของของรางวัลประมาณนี้ เอาประมาณนี้เนาะ เก็บเก็บของก่อนเก็บของก่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะ คนลืมเอาไว้หรอหรือยังไง โอเคเอาเราเก็บหมดเลยแล้วกัน ชึบ อ่ะตามนี้อ่ะโอเค รางวัลต่อไปนะขอดูรางวัลต่อไปแป๊บหนึ่ง ขอเปิดรางวัลต่อไปก่อน รางวัลต่อไปก็คือจะเป็นการ์ดอ่ะโอเคจะเป็นการ์ดเนาะ เดี๋ยวนะ อ่าโอเคแล้วก็กดเพื่อรับของรางวัลหนึ่งรอบ ก็สแกน คิว อาร์ code ผมผลผล เอ่ออันนี้จะเป็นกล่องการ์ดอ่าโอเคกล่องการ์ดยังมีอยู่ฮะ เป็นกล่องการ์ด เฮ้ยกล่องการ์ดนี่กล่องการ์ดโอเค กล่องการ์ดยังมีอยู่ เฮ้ย ลายเกมโอเค เป็นแบบสุ่มด้วย อ่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นทางฝั่งของเสื้อ อ่าเป็นของเสื้อ กดเอาของรางวัลอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็สแกน จึ๊บ ได้ปะ เฮ้ยได้คือผมกลัวว่าเสื้อมันจะหมดก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิทธิ์ของการแลกเสื้อเนี่ยมันแบบ เขาเรียกว่านะสิทธิ์ของการแลกเสื้อเนี่ยมันมีน้อยมาก เอาออกมายังไงเนี่ยทีเนี้ย ไป อ่าโอเค เสื้อ LINE Rangers ว้าว โอเคถือว่าสวยไหม ชุบ เฮ้ยได้อยู่ นี่นี่นี่อ่าโอเค อ่ะตามนี้แล้วกันก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจ แล้วเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะครับผมนะอ่ะเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบาย
Better day. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight.